สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้ทำคลิปนะแม่ กินข้าวกับแม่ค่ะ
อืม
มีปลาทูเค็มแต่มันเละไปหน่อย ไก่ทอด หมูทอด
ใช่
กินแบบง่ายๆ ไม่ อันนี้ทำคลิป ลงคลิป
อืม
ลองทำดู
อืม อืม
เพราะว่าเห็นเขาทำคลิปแบบว่ากินอาหารกินอะไรเนี่ยแบบอีสานเนี่ยง่ายๆอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยลองทำดู
อืม
<laughs> ส่วนอันนี้ของจิงโจ้เรียกมาแล้วไม่กิน ไม่ยอมมาเลย กลัวคนกลัวยาย
แอบอยู่
แอบอยู่ไหนเนาะ
โอ้ยกูก็ไม่รู้เว้ยนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปแอบอยู่ตรงไหนเนาะ
นี่นี่นี่
อยู่ใต้โซฟาอีกแล้ว แอบเก่งจริงๆเลย ไหนเนี่ย ไปอยู่ใต้นู้นเลยเหรอลูก จะออกมากินก่อนแล้วมา มาแม่กินข้าวด้วยเดี๋ยว ยายมากินข้าวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว จิงโจ้ กลัวคนจริงๆเลยไม่ยอมไอ้นี่
อืม
มาแล้วมา มากินข้าวก่อนแล้วลูกมา หมอบยิ่งเลย
มันมาหรอก
หมอบยิ่งเลย ไม่มา ไม่มาแม่กินสองคนกับยายแล้วเว้ย
กินเท่าคนนี่
กินข้าวสองคนกับข้าวง่ายๆบ้านๆ อันนี้ของจิงโจ้เขาอันนี้มะม่วง
อืม อืม
สับปะรดกินทีหลัง
อาเกม
ปลาเค็มปลาทูเค็ม ของอร่อย มาดู
โอ้ยไอแดงกิน
เพิ่งทอดมาแต่มันเละ
ทำไมหนึ่งเว้ย
อันนี้ของอร่อยเลย นี่ก็ไก่ทอด หมูทอด กินแบบบ้านๆ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ประหยัดประหยัด
อืม
ค่ะ นี่เป็นคลิปแรกที่ทำเกี่ยวกับกินอาหารนะคะ ก็ฝากไปด้วยแล้วกัน ใครที่ ดูคลิปนะคะ เอาแอบแอบแอบ ไปนู่นแล้ว จะเข้าห้องแล้ว จะมากินข้าวก่อนลูก
มา
จิงโจ้ เนี่ยของจิงโจ้เต็มเลยลูกเนี่ย ไม่ยอมมากินข้าวด้วย
อืม
เดินดุยๆเลย
โอ้ยปิดประตูอะไรเลย
ไปแล้วหนูไปแล้ว จิงโจ้มานี่ก่อนแล้วลูก มากินข้าวก่อนลูก ไปแล้วไม่ถอย มานี่เร็ว มากินข้าวก่อนเร็ว
เสียงมาแล้ว
เนี่ยของจิงโจ้เต็มเลยลูก จ้ะ
เสียงมาแล้ว โอ้ย
สงสัยมั้ง ไม่ใช่นะ เสียงข้างนอกนะ หรือใช่ก็ไม่รู้อ่ะ ค่ะก็ ฝากไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ จิงโจ้ไม่ยอมมากินข้าวนู้นแอบหลบอยู่นู้น
อืม
มันกลัวคน